สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง W Cactus Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยิมโนด่างนะครับ การเลือกยิมโนด่างครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ต้นแรกนะครับ จะเป็นต้นที่ตอนซื้อมานะครับ จะเป็นด่างเยอะกว่าเขียวนะครับ ก็คือจะมีขีดสีเขียวตรงข้ามกันนะครับ ต้นแบบนี้แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นไหมครับ สีเขียวเปิดขึ้นมาแล้ว แนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าเป็นเขียวตรงข้ามกันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีด่างตรงข้ามกัน เพราะว่ายังไงก็สีเปิดมาแน่นอนครับ ครับสำหรับต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับ จะเป็นฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเยอะนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะครับ ฝั่งที่เป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นด่างซึมๆนะครับ เป็นด่างเนื้อนะครับ ต้นแบบนี้ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบแบบนี้นะครับ สีเขาสวยนะครับ ต้นต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ลายอินเวิร์นนะครับ ไม้ลายอินเวิร์นก็คือจากตุ่มน้ำนะครับ มาถึงตรงถึงข้างล่างพูนะครับ จะเป็นสีนะครับ จากตุ่มน้ำมาถึงพูนะครับ เป็นเส้นๆ จะเป็นสีนะครับ จะไม่เป็นสีเขียวนะครับ ไม้แบบนี้จะมอง top view สวยมากนะครับ ถ้าโตสวยมาก ต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้คือเป็นไม้สองลายนะครับ ก็คือมีทั้งเขียวเข้าบ้าง เขียวเข้าบ้างก็คือจากตุ่มน้ำลงมาถึงพูข้างล่าง จะเป็นสีเขียวนะครับ นอกนั้นจะเป็นสีด่าง แล้วก็อินเวิร์นก็เป็นจากตุ่มน้ำมาถึงพูจะเป็นสีที่ไม่ใช่สีเขียวนะครับ อันนี้ไม้สองลาย ต้นต่อมานะครับ อันนี้เป็น LB Hybrid นะครับ ต้นนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่า 1 เป็นด่างตรงข้ามนะครับ ต่อมานะครับเป็น LB น่าจะ Hybrid นะครับ ต้นเล็ก ต่อมานะครับ เป็นไม้ที่มีบั้งชัดๆนะครับ แล้วก็ด่างนิดนึง แต่ว่าผมชอบนะครับ เพราะว่าสวย มองท็อปวิวสวยมากครับตัวนี้ เป็นไม้บั้งชัดๆนะครับ และอีกต้นหนึ่งก็ต้นนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ สีมาครบแล้วนะครับ แล้วก็เป็นบั้งออกสีขาวๆเทาๆนะครับ แบบนี้ก็ซื้อได้นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ จะเป็นไม้สีชมพูนะครับ หวานๆ แล้วก็มีด่าง ต้นต่อมาที่แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็คือเป็นด่างตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะเป็นเขียวเยอะนะครับ ต้นที่เขียวเยอะจะโตไวนะครับ พอถึงไซส์เขาจะเปิดสีออกมาเองนะครับ ต้นแบบนี้คือน่าลุ้นมากนะครับ นะครับต้นต่อไปนะครับ บางต้นก็ จะให้ดูรวมๆนะครับ บางต้น ต้นนี้ครับดูต้นนี้มันเหี่ยวนะครับเห็นไหมว่าโคนจะยุบๆนะครับอันนี้คือ ยิมโนด่างมัน เหี่ยวนะครับ ต้องอัดน้ำนะครับ ส่วนต้นนี้ครับก็เป็นต้นที่ น่าลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า สี มีเขียวกระจายกระจายทุกภูนะครับ แล้วก็ให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะมีเขียวแค่2ภูนะครับ คือจะเป็นสีเผือกนะครับส่วนใหญ่ ไม่แนะนำให้ มือใหม่นะครับซื้อไม้ที่เป็นสีเผือกนะครับก็คือสีล้วน ไม่มีเขียวนะครับอย่างน้อยให้มีเขียวสักภู2ภูนะครับ ถ้าไม้เผือกมันจะ โตช้ามากๆเลยนะครับผม อย่างน้อยก็ให้มีสีเขียวหรือว่าสีม่วงนะครับ ครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของพวกผมด้วยนะครับ W Cactus Channel นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆ
'Cause I'm really in love with you.
จาก ช่องครับ
When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive.